วันนี้ก็อยากจะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆเลยเนาะ ที่เป็นกำลังใจมาให้นะครับ นี่ก็เป็นคลิปผมทั้งหมดเลยเนาะ ที่ผมได้ทำมาใช่ไหม ผมขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามใกล้จะถึง หนึ่งพัน แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูการปรับเปลี่ยนใหม่ของผมนะครับที่ติดตามถึง หนึ่งพัน นะตอนนี้ เก้าร้อยห้าสิบ คน อีกเพียงแค่ สี่สิบแปด คนเท่านั้น ผมจะได้ผู้ติดตาม หนึ่งพัน ซับ ก็ช่วยกดช่วยกดกันด้วยนะครับดูคลิปผมกดให้ด้วยนะ นะครับนะครับนะใกล้จะถึง หนึ่งพัน ซับแล้วเย้ ไป ไปดูคลิปกันครับ
ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ไม่ได้ทำคลิปมานานเลยเนาะ ก็จะมาเล่นเกมเดิมเนาะ ห้าถึงสิบ วันนะครับ ก็ติดเรียนนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นไรหรอกไม่ติดเรียนเนาะ อ่าแล้วนี้ผมก็จะมาเล่นเกม mine survival เอาชีวิตรอด ห้าถึงสิบ วันต่อจาก อี พี แรกนะครับ นี่เป็น อี พี ที่สองเนาะ อ่ะเราไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกผมเกิดเข้ามาก็ตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ครับแล้วก็ แล้วก็ ขุดแร่ครับ ขุดแร่แร่เนี่ย แร่เหล็ก อืม แล้วก็อัปเกรดบ้านนะครับ เนี่ยครับอัปเกรดบ้าน นี่นะครับแล้วตอนนี้ก็ได้เจอ แร่ แร่นี่แล้วนะครับเป็นแร่ แร่ที่หายากเขาเรียกว่าแร่หินเขียวนะครับ แร่หินสีเขียวนั่นแหละนี่ได้มาสี่อันนะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับก็ ต้องรีบหาที่หลบซ่อนกันนะ อ้าวเจอแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่นี่ใช่ไหม ตอนนี้มาแล้ว ต้องรีบเก็บ อัปเกรดก่อนเพราะตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนมานะครับ ได้อีก ได้อีกเหรอ โอเคไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้ว ก็อัปเกรดได้แค่นี้นะครับวันนี้ ก็อัปเกรดที่ได้เป็นบ้านหินเนาะ อ่าฮะก็ตอนนี้ก็ได้แล้ว ห้าถึงสิบวันนี้ก็จะไม่ค่อยอัปเกรดปืนเนาะจะอัปเกรดเป็นแบบบ้านแล้วก็พยายามขุดแร่ที่หายากเนี่ยหินสีเขียวเจอมาหลายอันเลยนะครับ แล้วก็จะเหลือหินสีเหลืองกับหินสีแดงแล้วก็จะลงถ้ำกันเนาะ เดี๋ยวน่าจะประมาณสักสิบห้าถึง สิบห้าถึง ยี่สิบหรือว่ายี่สิบถึงยี่สิบห้านะครับจะได้ลงแล้วเนาะ อือฮึเดี๋ยวก็จะตัดไปเป็นตอนเช้านะ ตอนนี้ก็มืดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อัปเกรดบ้านใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ อันเดียวอันสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เราก็จะมาเริ่มอัปเกรดแบบนี้กันนะครับ อาจจะได้ไม่หมดเนาะ ก็ต้องรอดูกันนะครับ น่าได้แค่สามอันเองนะครับ เดี๋ยวต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องรอเนาะ เดี๋ยวก็เช้านะครับ เช้าแล้วนะครับ เราก็จะไปอัปเกรดบ้านเนาะว่าใช้อะไรอีก ใช้เหล็กหกกับสามหินสามนะครับ ก็ต้องขุดหิน เอ้ยต้องต้องขุดเหล็ก ขุดเหล็กนะครับ ขุดเหล็ก หาเหล็กก่อน เหล็กหายากอยู่นะครับ ก็ไม่ได้หาง่ายๆเนาะ นี่ครับเหล็ก ก็เยอะอยู่นะครับ แต่ก็มันก็อาจจะไม่ค่อยมีถ้าเราขุดไปเยอะเนาะ เดินต่อไปนะครับ ไปดูก่อนว่าอัพได้กี่อัน ตอนนี้ pickaxe ผมใกล้แตก pickaxe ผมใกล้แตกแล้วอะ เออ pickaxe ผมใกล้แตกแล้วนะครับ ก็มาอัปเกรด ผมจะไม่อัปเกรดข้างหลังนะ ผมจะอัปเกรดตรงเนี้ยที่อยู่หน้าหน้าตรงเนี้ย อ่ะ อันนี้ อ่ะ นะครับ อัพไปอย่างนี้นะ คืออย่างน้อยมันต้องได้อะ มันต้องได้ ได้สักหน่อยอย่างเงี้ย อาจจะดีกว่าที่มันไม่ได้เลยเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เหลือเหล็กเท่าไหร่สองเองเหรอ ต้องหาอีกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เหล็ก เหล็กเพียบเลย อืม ขุดให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็อัปเกรดได้ถึงนี่เลยนะครับ นี่ อีกสองสามอันก็จะได้แล้วนะครับ นี่ก็ผ่านมาเป็นวันที่เก้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเป็นวันที่เก้าแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ต้องหาเหล็กอัปเกรดอะไรก่อน ครับ อืม อยู่ตรงไหนอะเหล็กอะ เฮ้ยผมเจอหมูทองว่ะ ใช่ปะ เดี๋ยวเข้าไปตีมันเลย เฮ้ย นี่ จะได้เป็นแร่อะไรมาครับ ยังไม่ได้เนาะ ต้องพยเราผมจะต้องหาเหล็กนะครับ ในการซ่อม ซ่อมแซมอาวุธก่อนนะครับ เจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้ว โอเคครับ ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวไปซ่อมแซมอาวุธก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่เก้าตอนมืดแล้วนะครับ มาเลย โอ้โห เพียบเลยครับคุณผู้ชม มันตายเพราะไอ้หนามเนี่ยครับ มันแข็งครับ ยิงมาเลยยิงมาเลย อืม ผมมีมังกรนะตัวไหนที่มันจะตี มันจะตีเจ้าหนูให้ครับ ถ้าถ้าใครที่ไปลงถ้ำก็จะรู้นะครับ มาเลย แข็งแรงมากนะครับเจ้ามังกรของเราแตกแล้ว แตกแล้วคุณผู้ชมแตกแล้วคุณผู้ไม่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  ไม่ไม่เอาไม่เอานะ เราต้องรีบอัพ อัพคืนอัพคืนนะครับอัพอันอันนี้มา มาเลยมาเลย จริงๆก็มา อัพคืนไว้ก่อน อืม เอาไว้ตรงที่แบบว่าไม่ค่อยดี อืมนี่นะครับ ตรงนี้ด้วย ตรงนั้นด้วยตรงนั้นด้วยอันนึงนะครับอีกตัวนึง อ๋อมาได้แค่ห้าอัน ยิงเลยยิงเลย นะครับ ตีมัน มีแล้วกระดูก โอเคครับ ได้แล้ว นะครับอืมเห็นไหมก็ผ่านแล้วนะครับ อ่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดแชร์ คลิปไปให้คนอื่นหรือให้เพื่อนคุณดูได้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ